มิ้นท์ I Roam Alone ขอโทษ คำชี้แจงดูอวดดีและไม่น่ารัก พร้อมจะปรับปรุงตัว หลังจากดราม่าเดือดสนั่นโซเชียล มิ้นท์ I Roam Alone เจ้าของเพจดังที่มียอดผู้ติดตามเพจ 5.1 ล้านคน โดนถล่มยับทำคนอื่นเดือดร้อน ปมออกเดินทางไปอัฟกานิสถานคนเดียว ในขณะที่เกิดไฟสงครามกลุ่มตาลีบันรุกหนักเข้าโจมตีต่อมาบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวสาวได้ออกมาตอบคำถาม 18 ข้อ โดยการโพสต์ผ่านทางเพจ ยิ่งกลายเป็นดราม่าเดือดหนัก จนแฮชแท็ก I Roam Alone ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์พร้อมกระแสวิพากษ์วิจารณ์เดือดถึงการตอบคำถามที่เกิดขึ้น ล่าสุดวันที่ 19 สิงหาคม มิ้นได้ออกมาโพสต์อัปเดต เนื่องจากหลายคนเป็นห่วงว่าออกจากอัฟกานิสถานได้หรือยัง หลังกลุ่มตาลิบันโจมตีและเข้ายึดกรุงคาบู เมืองหลวงของอัฟกานิสถาน พร้อมคำขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา โดยระบุว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ มิ้นออกจากอัฟกานิสถานมาได้สักพักและปลอดภัยดี มิ้นยังคุยกับเพื่อนๆที่อัฟกานิสถานอยู่ตลอด ตอนนี้ทุกคนยังปลอดภัย บอกพวกเขาด้วยว่าหลายคนที่ไทยตามข่าวอยู่ และเป็นห่วงพวกเขามากๆ ทุกคนหวังให้พวกเขาปลอดภัยเช่นกันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา มิ้นอยากจะบอกทุกคนว่าขอโทษนะคะ หลังจากที่ได้ไปทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มิ้นติดค้างคำขอโทษกับหลายคนมากเลย กับตัวมิ้นเองที่พาตัวเองไปเสี่ยง กับคนรอบข้างที่ทำให้ว้าวุ่นใจ และกับทุกคนที่เป็นห่วงและคอยตักเตือนมิ้นเสมอ ช่วงเดินทางไปที่อัฟกานิสถานเป็นช่วงที่ตึงเครียด ทั้งสถานการณ์เอง แล้วก็คอมเมนต์ด้านลบที่มาพร้อมๆกัน มิ้นเองทำผิดพลาดไปหลายอย่าง ทั้งการตอบที่ไม่น่ารัก ลบคอมเมนต์ แสดงความโมโหใส่คนอื่น หลังจากได้ทบทวนกับตัวเองแล้ว ก็รู้ว่าเราทำไม่ถูก มิ้นควรใจเย็นกว่านี้ และหยุดการตอบโต้ในเวลาที่ไม่พร้อม รอจนอารมณ์เราเป็นกลาง แล้วเราจะมองเห็นความห่วงใยของคนมากมายสำหรับคำชี้แจงที่ดูอวดดีและหลายส่วนที่ไม่น่ารักเลย มิ้นต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ มิ้นอยากจะเล่าให้ฟังว่าช่วงที่หายไป เป็นช่วงที่มิ้นรอเวลาที่เครื่องบินจะออกจากฮาเรตได้ ตอนนั้นจริงๆมิ้นรู้สึกกลัวมาก และเราโทษตัวเองที่มา ช่วงนั้นเป็นเวลาที่มิ้นเห็นว่าคนแท็กมาอยากให้ถูกจับเป็นตัวประกัน มีคนชี้เป้าเรากับตาลีบัน จากนั้นก็เห็นหลายๆเพจเอาเรื่องของมิ้นไปวิเคราะห์ ตีความการกระทำของเราไปไกล และมีคนจำนวนมากแชร์ไปด่าเต็มไปหมด มิ้นสารภาพว่ามิ้นรู้สึกโกรธจริงๆ แต่ที่มากกว่าความโกรธก็คือความกลัว เป็นครั้งแรกที่รู้สึกถึงความเกลียด เกลียดจนอยากให้เราตาย พอคิดแบบนั้นก็ยิ่งไม่กล้าแสดงความอ่อนแอ หรือยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง เพราะเราอยากปกป้องตัวเอง และคิดแค่ว่าไม่อยากถูกซ้ำเติมอีก โพสต์ชี้แจงที่ผ่านมาเลยออกมาในสภาพนั้น เต็มไปด้วยความแข็งกระด้าง ความอวดดี แสดงความมั่นใจแบบผิดๆ และดูไม่น่ารักเลย โดยลืมคิดว่าจริงๆ แล้วมีคนจำนวนมากกำลังเป็นห่วงเราจริงๆ และเราทำร้ายจิตใจเขาอยู่ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหน ก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างของความไม่น่ารักในครั้งนี้ มิ้นต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ สุดท้ายมิ้นขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ยังติดตามมิ้น มิ้นเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีข้อเสียเต็มไปหมด เป็นคนธรรมดาที่มีความทั้งอ่อนแอ ความไม่เข้าใจ ความกลัว เป็นคนที่ทำพลาดอีก จะเรียนรู้อีก แล้วเดี๋ยวก็จะพลาดอีกไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนที่นี่ได้อยู่เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน และอยากให้เชื่อว่ามิ้นพร้อมจะเรียนรู้และปรับปรุงเสมอนะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด